ตอนนี้ผมก็ว่าผมส่งถืกกว่าหมู่อยู่ฟาร์มอื่นเขาก็ส่ง90 100แล้วครับ แต่ว่าผมส่งอยู่70 บาท
โอ้ดอกมันเขาส่งโลละ70
ครับ70 บาทหน้าฟาร์มเด้
กระซิบเนี่ย กระซิบเนี่ยตลาดเพิ่นขายอยู่เท่าไหร่
ตอนนี้อยู่ประมาณ90 ถึง 100ครับตอนนี้
โอ้
ตลาดเด้เนี่ย
แต่ว่าอยู่หน้าฟาร์มเฮานี่ก็มีแม่ค้ามารับ
ครับ
ประจำ
ประจำเลย อยู่นี่อุดรให้ผมอยู่90 บาท อุดรเนี่ยแล่นส่งอุดรให้90 บาท
เอา เป็นแต่เห็ดได้เหรอพี่น้อง
<laughs>
สวัสดีครับพี่น้องครับนามีอินเตอร์ฟาร์มมาแล้วครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวี นะครับมื้อนี้นามีพาพี่น้องมาที่บ้านท่าไฮ ตำบลจำปีอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี นะครับ พี่น้องอาจสิเห็นเป็นแปลงผักนะครับมื้อนี้บ่ได้พามาเบิ่งแปลงผักเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสิพามาเบิ่ง ไล่เลี่ยงเรื่องเล่าของการเฮ็ดฟาร์มเห็ด นะครับเป็นฟาร์มของคุณพี่ณรงค์ชัยโสภาคำหรือว่าพี่ต้น นะครับ สิเป็นจังใดสิมีรายละเอียดแบบใด เดี๋ยวสิพาพี่น้องนะครับมาเว้าจาสอบถามรายละเอียดกับพี่ต้นกันเมืองนะครับไอ้ต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขาเป็นฟาร์มเห็ด อันผักนี่ปลูกไว้กินเสือ
ครับเหลือกินกับขายครับ <laughs> เหลือกินกับขายครับ
อันนี้ได้ขายอยู่บ่เห็นบ่
ขายอยู่ครับเหลือกินกับขายแน่
โอ้บุญไหนแม่เราก็กำลังหด นะครับพ่อได้ผู้เฒ่ามีเวียกตัวนี้เนาะ
<laughs> บ่อยู่บ่เซาแล้วครับเนี่ย
โอ้พ่อได้เฮ็ดเรียน นะครับฟาร์มเห็ดของเฮาเป็นเห็ดแบบใดครับไอ้
อันมันเป็นเห็ดฟางนะครับเห็ดฟางโรงเรือนครับ
เขาเรียกว่าเห็ดฟางโรงเรือน
ครับ ฟางโรงเรือน
ตอนนี้ทั้งใหม่ทั้งเก่ามีทั้งหมดจากโรง
มีอยู่10โรงครับที่ขึ้นได้10โรงครับ
10โรงโอ้บ่หน่อยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเอาจังสี่มื้อนี้สิขออนุญาตนะครับขอความอนุเคราะห์ใจต้นว่า เฮาเริ่มจากการเฮ็ดโรงเรือนเลย นะครับจังไปไล่ถึงเห็ด
ครับ
นะพี่น้องเฮาสิได้ความรู้ไปนำ นะครับเดี๋ยวเบิ่งทางนี้ นะครับปะเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งจักหน่อย อันนี้เป็นโรงเรือนที่เฮาเฮ็ดใหม่
ครับ
อันนี้เฮ็ดจังไดครับไอ้
นี่แหละ <laughs> มันเห็ดสามแถวครับเนี่ยเป็นเก้าสั้นครับ สามแถวเป็นเก้าสั้นครับ
เก้าสั้นจังได
ครับเก้าแปลงครับนี่ โรงเดียวเก้าแปลง
โอ้โรงเดียว
เฮ็ดเป็นเก้าแปลงครับ
หนึ่งโอ้สิเป็นพุ่นเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
หนึ่งสองสาม
ครับ
สิเป็นอันหนึ่งสิมีอยู่สามสั้น
ครับ
คอกหนึ่งสิมีอยู่สามอัน
ครับ <laughs> มีอยู่สามแถวแต่ว่ามันเป็นเก้าชั้นนะครับ เนี่ยเก้าชั้นเนี่ยมีสามแถวสามแถวยาวเป็นเก้าชั้น
เอานี่คือมีสามหนึ่งไงสามสั้นหนึ่ง
นี่ครับ อีกซุ้มหนึ่ง
โอ้เขานับร่วมกัน
ครับ มันเป็นโรงเดียวกันนะครับเนี่ย
โอ้เบิ่งพี่น้องครับหลังคา
โรงใหญ่ โรงใหญ่ซุ่มนี่
นี่เขาก็ใส่สแลน เอาเป็นหยังคือบ่เฮ็ดหลังคาอันนี้โลดครับไอ้คือบ่เฮ็ด มุ้งเป็นไผ่หญ้าเป็นสังกะสีคือเขาเจ้าเฮ็ดว่าผมว่าเคยเห็นเฮ็ดจังซั่นเป็นผ้าใบปิดเลย
ครับแบบแล้วก็ไอ้สังกะสีเขาเจ้าก็บ่ค่อยนิยมเฮ็ดดอกครับสังกะสีส่วนมากก็สิเฮ็ดแต่ไผ่หญ้ากับผ้าตะแลมนะครับแต่ว่าไผ่หญ้ามันหนึ่งมันเปื่อยไวนะครับมันลงทุนหลายผ้าสแลมนี่เราก็ได้หลายปี10ปีจั่งซี้นะครับ
ผ้าแบบนี้คันยามฝนบ่มีปัญหาบ่ไอ้
บ่ครับบ่มีปัญหาครับ
โอ้
ว่าเราคลุมผ้าทางในอีกนะครับคลุมผ้านั่นฝนสิบ่ หัวใส่เห็ดเลยครับซุมนั้น
โอ้เฮาสิใส่ผ้าใบปิดบ่ให้น้ำเขา
ครับน้ำสิบ่เข้าเลยหน้าฝน
เพิ่นก็สิได้เอาไปนำ
ครับ
เอาไล่เลี่ยงจากอันนี้สั้นอันนี้เฮาก็เอาไม้ไผ่ธรรมดา
ครับอันนี้คอกไม้ไผ่ล้วนเลยครับเนี่ย <laughs> ไม้ไผ่ล้วนๆเลย
เฮาเอาอันนี้มาปู อันนี้เขาเอิ้นผ้าแยง
ครับ ครับ
แม่นบ่เอิ้นคือบ้านผมบ่
ครับผม <laughs> ผมเอิ้นผ้าเขียวล่ะ <laughs> ครับ
<laughs> ผ้าเขียวผ้าแยงเฮานี่เนาะ มาปู พอปูแล้วเฮ็ดจังได๋อ้ายบัดนี้
ปูแล้วก็เอาสิเอากากมันขึ้นใส่นี่เลยครับสิบ่ใส่ฟางนะครับปกตินะตำรับเขาเจ้าก็ใส่ฟางปูแหละแต่ว่าผมหาเฟืองบ่ไหวผมก็เลยเอาผ้านี่ขึ้นเลย
โอ้ปกติเขาเจ้าสิบ่ใส่ผ้านี่
ครับเขาเจ้าสิตีแต่ไม้ไผ่แล้วก็เอาเฟืองขึ้นปูนะครับแทนผ้าตัวนี้
เราก็เอากากมันใส่
ครับ
ไปเบิ่งของนี่ให้พี่น้องได้เห็นนะครับโอ้มีหลายหม่องนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวทยอยไป
ยังหกอยู่
นะครับ ไอ้นี่เป็นกากอันไหนครับนี่ที่เอาออกมานี่
อันนี้กากเก่าครับของเก่าครับเอาออกเสียของใหม่ขึ้นครับเนี่ย
โอ้นี่เป็นของเก่า
ครับของเก่าเขาใส่รอบเดียวนี่เขาก็เอาไปใส่ให้เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยหมักนี่นะครับ เขาได้เขาสิได้เฮ็ดแค่รอบเดียว
โอ้
รอบสอง
หมายถึงว่ากากซุ่มนี่เฮาขึ้นทั้งสั้นแล้ว
ก็ได้แต่ว่าบ่หลาย
เฮาเก็บเห็ดออกแล้วเฮาลงเลย
ครับเอาลงเลยเพื่อเสียของใหม่ขึ้นแทนอีกนะครับ
บาดนี้ที่เหลือเฮาไปเฮ็ดหยังบาดนี้
เอาไปใส่ให้เหรอครับใส่ให้ใส่ผักใส่
เอ้าก็ดีแท้
ขายก็ได้ผมก็ขายได้ผมขายรถละ500ไปเลยใส่แตน
โอ้
ครับ
เอาจังซี่เฮาซื้อเพิ่นมาที่แรกรถละเท่าไหร่
เบ็ดเสร็จแล้วก็สิอยู่ของผมมันกากมันถูกไหมครับเดี๋ยวบ้านเฮามันก็อยู่ประมาณรถละ500แหละต่อคอก
แต่ว่าที่เห็นนี่ก็ซ้ำเฮาหมักให้เพิ่นแล้ว
ครับ
ผู้ใดอยากได้ปุ๋ย มาพี่น้องมาเอาบาดนี้ครับพอแล้ว
<laughs>
นะครับแต่ว่า
ใส่ฝุ่นหลายๆเด้อครับ
ตามที่เห็นในต้นมันโอ้นี่ครับเป็นบ่
ครับของเก่าเก็บบ่ได้แล้วครับมันยุบมันเหี่ยวแล้ว เอาออก
ป่ะเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่ง ขั้นตอนนะครับพี่น้องจะได้เห็นภาพนะครับ
อันนี้ของเก่าเอาออก
อันนี้ของเก่านะครับแต่พาพี่น้องมาเบิ่งว่าเพิ่นเอาใส่แบบใด ทางใดไอ้มา
นี่ครับ มันนี่ก็ได้
โอ้เฮาปูผ้าแล้ว
ครับ
เฮาสิเอา ขี้มัน
ครับเอาขี้มันมาขึ้น
กากมัน มาขึ้นเลย
ครับขึ้นแล้วก็เฮ็ดให้มันเป็นแบนๆแบบนี้แหละครับ ลูบๆตบๆตบลงให้มันเป็นแบนๆแบบนี้แหละ
นี่เป็นซากเก่านะครับ
ครับของเก่า
ที่เพิ่นยังเหลือให้เห็นร่องรอย บัดนี้โดนปานใดไอ้เฮาเอาเชื้อมาลงนี่โดนปานใด
เฮาเอาขึ้นแล้วบาดนี้ เฮาเฮ็ดอิหยังรดน้ำเรียบร้อย มื้อถัดไปต้องอบมันนี่ครับอบไอน้ำ
อบแบบใด
เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งมันมีเตาอบอยู่เตาอบตั้งอยู่ หน้าคอกนะ
หมายถึงเอาเชื้อไปอบก่อน
บ่ครับบ่อบเชื้ออบขี้มันนี่ให้เพื่อฆ่าเชื้อราให้มันตายนะครับ
เฮาเลี้ยงจังซี่แล้วเฮาเอาความร้อนเขาอบเลย
ครับ
เอาไอน้ำแม่นบ่
ครับอบไอน้ำ
อบโดนปานใดบัดนี้
อบประมาณ3 ชั่วโมงเนี่ยครับอุณหภูมิก็65 70ครับอุณหภูมิที่ได้เด้เนี่ย60ขึ้นที่ได้อะ
เอาจังซี่ พอเอากากมันขึ้นแล้ว
ครับ
เฮาปาดเรียบๆแล้ว หนาก็สิประมาณ
นี่นะครับครึ่งฝ่ามือเนี่ยครับความหนาประมาณฝ่ามือนี่แหละ
เฮาปาดได้แล้ว บัดนี้เฮาก็ปิดผาลงมาเลย
ครับ ปิดผ้าปิดปล่องอากาศปิดเมื่อไรบ่ให้อากาศข้างนอกเข้าเลยครับบัดนี้
แล้วก็ เฮาก็เอาไอน้ำเข้ามา
ครับเอาไอน้ำเข้าหนึ่ง
ไอร้อนเข้ามาอบเพิ่น
ครับ อบ
เพื่อสิเร่งให้มันเป็นเชื้อเป็นหยังประมาณนี้บ่ครับ
ครับเพื่อสิให้ฆ่าราเนี่ยให้มันตายให้มันเป็นอาหารเห็ดนะครับบัดนี้ราซุมมันตายไปแล้ว
โอ้
ครับคันเฮาบ่นึ่งบ่อบอุณหภูมิจั่งซี้ มันบ่เกิดครับมันแบบว่ามันจะเป็นราขาวหมดเลยเต็มคอกเห็ดสิบ่ยอมกินราที่แบบว่ามันบ่ตายนะครับราซุมนั้น ครับ
แล้วบัดนี้เชื้อเห็ด หลังจากเขาอบแล้ว เขาไปเอาเชื้อเห็ดมาโรยเลย
ครับ อบมื้อนี้มื้ออื่นโรยครับมื้ออื่นโรย
บัดนี้เดี๋ยวขออนุญาตไอ้เอาเชื้อเห็ดมาให้พี่น้องเขาเบิ่งดูมันเป็นยังไง
เนี่ยเชื้อเห็ด
นะครับโอ้เพิ่นก็สิปูเป็นลักษณะนี้อันนี้เป็นของเก่านะครับพี่น้องครับให้พี่น้องได้เห็น
นี่ครับเชื้อเห็ด เชื้อเห็ด
เชื้อเห็ดนี่เขาสิไปซื้อเพิ่นมาเป็นแบบนี้
ครับของผมก็มีขายครับผมก็มาขาย
โอ้เขาก็รับมาขายอยู่
<laughs> ครับผมก็มาขายครับ
แสดงว่าพี่น้องผู้อยากได้มาหานี่ได้เลย
นี่ ครับได้เลยเชื้อเห็ด
ตอนนี้เชื้อเห็ดนี่เขาขายจังได
ตอนนี้ผมขายอยู่ก้อนละ15 บาทครับ
ก้อนละ15 บาท
ครับ
เป็นเชื้อเห็ดฟาง
ครับ
เห็ดฟางนี่เพิ่นมีแยกพันธุ์อีหยังบ่ครับ
บ่มีครับโอ้มีเสื้อเฉพาะเสื้อนี่มันมีหลายยี่ห้ออยู่ครับเสื้อเว้นแต่เราสิเลี้ยงยี่ห้อใดที่ว่าดี สำหรับของผมผมก็เลี้ยงยี่ห้อนี้แหละดีที่สุดแล้วฟาร์มผม
เพราะว่า
ครับ
จากประสบการณ์อ้ายเฮ็ดมาจักปีแล้ว
6 ปีครับ
โอ้เสียถือได้นะครับพี่น้องครับ6
6 ปี
ปีจากประสบการณ์จริง
ครับ
นะครับคัดสรรมาแล้วว่าเชื้อที่เฮาเอามาขายให้พี่น้องนี่หรือว่าเฮามาใส่เองนี่
<laughs> ครับ
มันได้ผล
ครับ
มันแตกดอกดี
ครับดอกใหญ่ดอกหนาดีครับ
อ่ะ เอาเฮาพักเรื่อง โรงเรือนนี้ไว้ก่อนนะครับเฮาอบไอ้น้ำแล้ว
ครับ
นะครับมาเว้าเรื่องเชื้อบาดนี้เฮาไปซื้อมาเป็นก้อนแบบนี้เฮาเฮ็ดจังไดบัดนี้อ้าย
เอามา ไอให้มันออกจากกันนี่ไหมครับมายำมา ปั้นมาหยังบี้มาบี้
ฉีกถุงออก
ครับฉีกถุงออก
ไปลงในกะละมัง
ครับ
บี้มันแตก
บี้มันแตกมันมุนเลย
ได้หดน้ำไว้บัดนี้หรือว่าเอามาโรยเลย
มาโรยซะกันครับโรยแล้วเขาจังหดน้ำ
โรยบางๆ
ครับโรยบางๆเลยให้ทั่วเลย
โอ้โรยทั่วแล้วเฮาก็หดน้ำ
ครับหดน้ำแล้วก็ปิดคอกไปคือเก่า
หดพอซุ่มหรือเอาให้มันย่อยเลย
ก็พอประมาณแล้วครับหูจักว่าน้ำเริ่มย่อยจักหน่อยก็หยุดไว้ครับก็หดหม้องอื่นไป อย่าให้มันย่อยหลายนะครับ
บัดนี้หลังจากเฮาลงเชื้อไปแล้วนะครับขึ้นมาเป็นแปลงลงเชื้อไปแล้ว เฮาต้องมาค่อยหดน้ำมันอีกบ่ ในระยะที่รอผล
อันก็หดอยู่ครับก็ หลังจากโรยเสื้อแล้ว3 คืนเฮามาเปิดออกหดน้ำตัดใยเขาเอิ้นว่าตัดใย
เปิดท่านที่ในที่นี้หมายถึงว่าเปิดโรงเรือนเข้ามา
ครับ เปิดระบายอากาศให้มันอากาศเอาอิหยังออกหมดแล้วบาดเฮาจังเข้ามาหดน้ำครับเขาเอิ้นตัดใย
เขาเอิ้นตัดใย
ตัดใยครับแล้วก็เปิดอากาศเนี่ย เปิดอากาศเฮาก็เบิ่งว่าอากาศร้อนหรืออากาศเย็นคันอากาศร้อนเฮาก็เปิด หลายปล่องคันอากาศเย็นเฮาก็อย่าฟ้าวเปิดหลายจังซี้นะครับค่อยๆเปิดไปจังซี้ตามอากาศเบิ่งอากาศไปเรื่อยๆจังซี้นะครับ
บัดนี้ระยะเวลาโดนปานใดเพิ่นสิแตกดอกขึ้นมาให้เฮาได้เก็บให้เฮาได้เบิ่งก่อนเอา
ครับ
ให้รู้ว่าแตกนี่โดนปานใดหลังจากที่ว่ามื้อแรกที่เฮาโรยแล้ว
หลังเอาผมสินับจากมือตัดใยนะครับมือตัดใยเห็ดมือตัดใยเห็ดนับไปประมาณ4 มื้อสิเริ่มจับดอกครับมันสิเริ่มจับดอกเลยเห็ดนะ ประมาณ4 คืนนะครับ4 คืน
ในระยะนี้เฮาต้องเว้นการหดน้ำจังใดบัดนี้ครับ
กะ <laughs> หดอยู่ครับหดมึงเว้นมือแต่ว่าอย่าหดหลายนะครับ
เอาง่ายๆคือว่าให้เพิ่นซุ่ม
ครับ
ประมาณนี้
ครับ
โอ้เพิ่นก็ขาดน้ำบ่ได้เนาะ
หดน้ำไป ครับมันต้องหดน้ำ ให้น้ำครับ
หลังจากตัดใยแล้วอีหยังแล้วจังซี่รอบนี้เฮาปิดเลยแม่นบ่ครับบัดนี้ปิดยาวเลยแม่นบ่
ครับปิดเลย บ่ให้อากาศเข้าหลายนะครับให้เข้าแต่ช่องที่เราปล่อยไว้เนี่ย ตามช่อง ตามรูอากาศเนี่ย
โอ้น้อยๆนี่พี่น้องเบิ่งนะครับก็สิมีหัวอากาศน้อยๆนะครับ
ครับ ไม่เข้าหลาย
อันนี้เฮาตัดเองเดียวแม่นบ่
ครับตัดเองครับ
โอ้
ครับ เปิด
พอเกิดจีดอกขึ้นมา โดนปานใดจั่งสิได้เอาไปแกงบัดนี้ เอ้า
คันเห็นดอกแล้วประมาณ ผมว่าบ่เกิน 4 มื้อครับ ประมาณ 3 มื้อก็สิเริ่มสิได้หย้อนเห็ดแล้ว เพราะว่าเห็ดมันใหญ่ไว
โอ้
ครับ ยามมื้อคืนนี่มันสิใหญ่แบบนั้นเลย คันเห็นเห็ดประมาณ 4 มื้อแล้วครับ ผมว่าได้หย้อนได้เก็บเลย เริ่มเลย
บัดนี้เพิ่นสิให้เฮาเก็บอยู่โดนปานใด
เห็ดฟางนี่มันเก็บบ่ค่อยได้ดนนะครับ คันอย่างเต็มที่ประมาณอาทิตย์หนึ่งที่เก็บดอกนะ
อาทิตย์หนึ่ง
ครับ อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งหมายถึงหมดรื้อแบบนี้เลยแม่นบ่
ครับ
เบิ่งเลยครับพี่น้องครับ ทางนี้เพิ่นก็รื้อออกแน่แล้วนะ คุณพ่อเพิ่นก็
ครับ
โอ้ แต่ว่าซุมนี้เป็นปุ๋ยเลย
ครับ เป็นปุ๋ยเลยซุมนี้
ปุ๋ยอย่างดีนะครับพี่น้อง ผ่านการหมักมาเรียบร้อย โอ้ย ใส่ต้นไม้เป็นตางามคักเด้อนี่เด้อ ใส่ผักใส่มีกันเข้าท่าเด้อเนาะครับ
ใส่ให้
แสดงว่าแม่เราปลูกผักอยู่นี่ ว่าบ่อึดผัก บ่อึดปุ๋ยตัวนี้
ครับ ก็เอาปุ๋ยนี่แหละไปใส่ขี้มัน ผมนี่แหละไปใส่งาม
โอ้
ผมใส่ฝุ่นหลายสอบนะครับ ฝุ่นขี้งัว เฮาต้องใส่ฝุ่นขี้งัวพร้อมที่ซุมนี่
เก็บผลผลิตอยู่ประมาณ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่งก็รื้อเลย
ครับ รื้อเลย แล้วเอาของใหม่เข้า
โอ้ คันว่าง่ายก็บ่ง่าย คันว่ายากก็บ่ยาก มันก็ต้องประณีตหน่อยเนาะ
ครับ คันมันต้องเอาใจใส่ครับ คันคนดูแลบ่ถึงสิก็บ่ค่อยสำเร็จจั่งซี้นะครับ
โอ้ มีบ่ ปลูกแล้วบ่เกิดเลย
มี เขามาหลายว่าเห็ดบ่เกิด แต่ว่าอันที่ผมไปสอนน่ะ อันที่ผมไปสอนน่ะ เป็นหมดซุเจ้า เก่งหมดซุเจ้า
เอาจั่งซี้ เดี๋ยวนี้ หนึ่ง เฮามีเชื้อ เอาเริ่มจากผลผลิตก่อน เฮามีดอกขาย
ครับ
เฮามีเชื้อขาย
ครับ
ขายเชื้อแล้ว เฮายังมีสอนให้
ครับ สอนครับ ผมสอนมาหลายเจ้าเลย
แม่นบ่
ครับ
สอนจนเป็นเลยแม่นบ่
ครับ
จนว่า แม่น เออ เฮ็ดกินได้ เฮ็ดขายได้
ครับ
อ้าว แม่นแล้วครับพี่น้อง บาดนี้
<laughs>
นะครับ เดี๋ยวท้ายๆ สิฝากกับพี่น้องนะครับ ผู้ใดสนใจนี่ โอ้ แม่นแล้วเด้อครับ เป็นรายได้ ตอนนี้ราคาเพิ่นอยู่จั่งใดอ้าย
ตอนนี้ผมก็ว่าผมส่งถืกกว่าหมู่อยู่ ฟาร์มอื่นเขาก็ส่ง 90 100 แล้วครับ แต่ว่าผมส่งอยู่ 70 บาท
โอ้ ดอกมันเฮาส่งโลละ 70
ครับ 70 บาท หน้าฟาร์มเด้
กระซิบเนี่ย ตลาดเพิ่นขายอยู่เท่าใด
ตอนนี้อยู่ประมาณ 90 ถึง 100 ครับ ตอนนี้
โอ้
ตลาดเด้เนี่ย
แต่ว่าอยู่หน้าฟาร์มเฮานี่ก็มีแม่ค้ามารับ
ครับ
ประจำ
ประจำเลย เดี๋ยวนี้อุดรให้ผมอยู่ 90 บาท อุดรเนี่ย แล่นส่งอะ อุดรให้ 90 บาท
เอา เป็นตาเฮ็ดได้ล่ะพี่น้อง
<laughs>
โอ้ พิจารณานะครับ ผู้ใดมีพื้นที่หน่อยหน่อย เฮ็ดโรงเรือนก็เฮ็ดง่ายๆนะครับ ทั้งเทิงก็เป็นไม้ไผ่ตีระแนงมา
ไม้ไผ่ครับ
ต่อโรงเรือนนี่เฮาก็เฮ็ดทีเดียวก็แล้วดอกเนาะ
ครับ มันก็ได้หลายปีครับ 3-4 ปีพุ้นล่ะครับ จั่งสิได้รื้อเฮ็ดใหม่
โอ้
ครับ ได้หลายปีอยู่
เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ
ครับ
เฮาเก็บดอกขายก็ได้พอสมควร
ครับ
แต่ตอนนี้ที่แน่ๆ คือคันพี่น้องอยากรู้ พี่น้องอยากเป็น อยากรู้จักวิธีสำหรับมือใหม่
ครับ
เฮามีสอน
ครับ มีสอน มีสอน
เดี๋ยวสิได้ฝากกับพี่น้องนะครับ เรื่องนี้นะครับ นี่คือส่วนของโรงเรือนนะครับ แต่ต้องขออนุญาตบอกพี่น้องหน่อยหนึ่งว่าเป็นโรงเรือนเก่าที่อ้ายลาวรื้อออกแล้ว
ครับ
นะครับ น้าหมีมาเมื่อกี้กะ คุณพ่อลาวกำลังรื้อออกไป เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งโรงเรือนที่กำลังได้ผลผลิต
ครับ ครับ
นะครับผม ไอ้ต้นครับ อันนี้เป็นกากมันใหม่คือจั่งใดนี่ครับ
อันนี้ของเก่าครับ
อันนี้ก็ของเก่าคือกัน
ครับ มีแต่ของเก่าเลยเอาออก
เอ้า คันบ่อยากได้ปุ๋ยก็มาเอานี่บ่หน่อยเด้นี่เนาะ
<laughs> เอาไปใส่ไฮ่ครับ ใส่มัน มันผมงาม
รถอีแต๊กหนึ่งอ้ายขาย 500
ครับ รถอีแตนหกล้อครับ คันใหญ่ๆ เอามาเลย เดี๋ยวผมตักใส่ให้ รถละ 500
รถอีแตนบ้านเฮาคันใหญ่ๆ เนี่ย กระบะสูงๆ เนี่ย
ครับ รถละ 500
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย พอเอาแล้วพี่น้องนะ หมักมาเรียบร้อยนะครับ เป็นปุ๋ยอย่างดีเลย บ่ต้องไปหาแกลบ บ่ต้องไปหาฝุ่นมาใส่ยาก อันนี้ก็บ่แฮงน้อยเนาะ นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นของเก่าที่เก็บออกมาแล้ว
เก็บออกแล้ว
อันข้างหลังนั่นแม่นหยังครับอ้ายครับนั่น
อันนี้เป็นเตานึ่งครับ เตานึ่ง
โอ้ นี่บ่เตานึ่ง
ครับ
ผมเข้าใจว่าสินึ่งคือจั่งนึ่งก้อนเห็ด บ่แม่น
ครับ
เอ้า อธิบายให้พี่น้องฟังแหน่ นึ่งวิธีใดบาดนี้
นี่แหละครับ ก็เฮาก็เติมน้ำเข้าไปแล้วก็ดังไฟนี่แหละครับ นั่น อันไอน้ำมันที่เข้าตรงนั้น เข้าไป
เดี๋ยว ในคอก เดี๋ยว เริ่มจากเติมน้ำหม่องใด
พี่ครับ ท่อเติมน้ำ เติมน้ำให้เต็มถังเลยครับ
โอ้ ถังนี่สิเป็นถังน้ำตินี่
ครับ ถังน้ำหมดเลยครับ น้ำเลี้ยงหมดเลย รอบถัง น้ำสิเลี้ยงหมดเลย
เดี๋ยวเบิ่งทางล่างนะครับ พี่น้องครับ อันนี้ โอ้ ทางเทิงนั่นสิเป็น
เป็นฮูไฟครับ ไฟมันสิผ่านน้ำตลอดนะครับ
เดี๋ยว
เลี้ยง
เพิ่นสิจังซี่นะครับพี่น้องครับ มีฮู โอ้ ไฟเพิ่นก็สิขึ้นนี่
ครับ ไฟมันสิผ่านน้ำ มันสิฮ้อนไวนะครับ มันสิเดือดไวจังซี่ เฮาสิบ่เปลืองเวลาการนึ่งจังซี่นะครับ
อันนี้เฮาไปซื้อมาจังได๋บัดนี้อ้าย
อันนี้สั่งช่างเพิ่นเฮ็ดครับ ซื้อเหล็กมาให้ ให้ช่างเพิ่นเฮ็ดให้เลย
อ๋อ เฮารู้วิธีอยู่แล้ว
ครับ
เฮาศึกษามาแล้ว
ครับ
เฮาก็ไปหาแผ่นเหล็กมา
ครับ
ให้เพิ่นตัด ให้เพิ่นเชื่อมให้
ครับ
ฟืนก็ใส่เข้าไปทางล่าง น้ำเข้าไปเต็ม ได้เติมเรื่อยๆ บ่ครับน้ำนี่
บ่ครับ เติมเทื่อเดียวเต็มถัง คือนึ่งรอบเดียว คือน้ำมันสิเหลือพอดีเลยนะครับ มันสิบ่หมดเลย
3 ชั่วโมง
ครับ
เบิ่งครับพี่น้อง อันนี้เป็นถังนะครับ แล้วก็มีไอน้ำเพิ่นก็สิมาออกฮูทางนี้
ครับ
นะครับ ออกฮูทางนี้แล้วก็ลง
เข้าในคอก
ลงก็สิปล่อยเข้าในคอกนะครับ
ครับ เข้าใน
แล้วก็สิมีการปิดขี้ดินปิดอีหยังไว้ บ่ให้เพิ่นออกทางข้าง แสดงว่าคอกนี้เฮาเพิ่งอบบ่ายนี่
ครับ อันโรยเชื้อมื้อวานนี่ครับ มื้อนี้จั่งสินึ่งคอกนี่นะครับ ตอนบ่ายผมจั่งสิมานึ่ง
โอ้ นะครับ ต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องจักหน่อยนะครับ ในการเฮ็ดเห็ดฟางนะครับ เฮาก็บ่สามารถที่สิเข้าไปเบิ่งได้
ครับ
นะครับ แต่ว่ามื้อนี้สิพยายามที่สุดนะครับ สิให้มือกล้องจำเป็นนะครับ เข้าไปถ่ายให้นะครับ พี่น้องครับ เพื่อสิได้นำภาพมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะ เดี๋ยว เบิ่งทางนี้ก็สิมีฮูให้เบิ่ง อันนี้เฮาเปิดไว้ส่ำนี้แม่นบ่
ครับ เปิดหลายปานใดครับ มึงรอมึงอากาศอีก 2-3 มื้อกัน
โอ้ นั่นทางใน ไอ้ต้นคอกนี่
เฮ็ดบ่ได้ใหญ่ปานใด
โดนปานใดแล้วนี่
คอกนี่บ่ได้เก็บครับ เพิ่งเก็บออกมื้อเช้าได้ 2 โล มื้อแลงจั่งสิเริ่มเก็บใหม่
บ่ หมายถึงว่าตั้งแต่เฮาหยอดเชื้อไหมครับ หว่านเชื้อมาโดนปานใดแล้วเพิ่นจั่งออกส่ำนี้
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ครับ ประมาณ 7 มื้อ 6-7 มื้อนะครับ 6 มื้อ 7 มื้อนี่แหละ
โอ้ เพิ่นก็แตกมาจั่งซี้แล้ว
ครับ หน้าหนาวมันมักสิใหญ่ช้าครับ เห็ด แต่ว่าเห็ดสิดอกใหญ่ ดอกงาม ดอกหนา
โอ้ เบิ่งครับพี่น้องครับ โตโม่บักใหญ่เลยพุ่น เพิ่นก็สิเป็นลักษณะว่า ออกต่อเนื่องมาเรื่อย
ๆ ครับ คือมีเก็บตลอดของผม ฟาร์มผมสิมีเก็บตลอด ให้เห็ดแม่ค้าตลอดนะครับ มีซุมื้อ
โอ้ เบิ่งบริเวณ
โรงนี้เบิด แล้วก็ไปโรงอีกโรงหนึ่งเบิด แล้วก็ไปอีกโรงหนึ่งซี้นะครับ ขึ้นต่อกัน
โอ้ เฮาเผื่อเวลาต่อกันหมุนเวียนไปเรื่อย แสดงว่าเฮาก็มีขายตลอดปี
ครับ มีขายซุมื้อครับเห็ด
เข้าท่า เข้าท่าเด้อพี่น้องเด้อ
ขายทุกวัน
นะครับ เอาจังซี่บาดนี่ มาถึงช่วงท้ายๆ นี่ ให้ต้นฝากแหน่ว่า คันพี่น้องเฮาอยากได้ บ่ว่าสิอยากได้เห็ด หรือว่าอยากเรียนรู้ อยากได้เชื้อเห็ด เอา ครบวงจรละ อยากเว้าเรื่องใดก็เรื่องเห็ดนี่ละ มาโลด สิติดต่อกันได้จังใดบาดนี้
ครับ กะฟาร์มผมกะอยู่บ้านท่าไฮครับ ตำบลจำปี อำเภอศรีธาตุครับ จังหวัดอุดรธานี
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก เฮียต้น ต่อตระกูลฟาร์มครับ
เฮียต้นต่อตระกูลฟาร์ม
ครับ
นะครับ เบอร์โทรครับพี่ต้นครับ
เบอร์โทร 063 045 7094 ครับ
อีกรอบหนึ่งนะครับ
063 045 7094
โทรมาสอบถามกันได้
ครับ สอบถามได้ครับ ราคาเห็ด อยากได้เห็ด ได้ใส่บุญใส่งานไปขายสิก็โทรมาสั่งได้ครับ
หรือว่าอยากเรียนรู้
ครับ
บัดนี้เอาจังซี่ไป สมมุติว่าเพิ่นมีกลุ่ม เพิ่นอยากให้ไปสอน เฮาคิดค่าบริการนำเพิ่นจังใด
ครับ ก็แล้วแต่ที่ราคาที่คุยกันได้ครับ แต่ว่ายืนพื้นผมอยู่นี่ ผมที่ว่าผมไปสอนมาก็ 20,000 ครับ
แล้วก็มีเชื้อเห็ดขายให้พร้อม
ครับ มีเชื้อเห็ดขายให้พร้อม คันอยากได้เชื้อนำผม ผมก็ขายให้ แต่ว่าคันมีเชื้อทางใหม่เข้ามาก็บ่ว่ากันครับ ก็ลองเบิ่ง
แต่คันเป็นหน่วยงานรัฐหน่วยงานหยังเฮาก็เว้ากันได้
ครับ
คุยราคากันเบิ่ง
พิธีกรก็ได้นะครับ พิธีกรผมก็ไปแล้ว <laughs> พิธีกร
โอ้
ครับ ไปสอนเด็กน้อยก็ไปแล้วครับ โรงเรียน
เป็นการฝึกวิชาชีพ
ครับ วิชาชีพให้ครู นี่ครับ ให้เด็กน้อย
เป็นสาขาการเกษตร เป็นการทำเกษตรอีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจ
ครับ
นะครับ พี่น้อง จังใดกะฝากพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวีนะครับ ฝากไว้กับพี่กับน้อง เรื่องสาระความรู้ดีๆ ทางด้านการเกษตรนะครับ ที่สำคัญมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณอ้ายต้นนำ คันอยากได้ก็ติดต่อกันมาหน่อยเนาะ
ครับผม
นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องครับ มื้อนี้หมดเวลา น้าหมีกับอ้ายต้นลาพี่น้องไปแล้ว อ้ายครับ สวัสดีครับ
ครับ